สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับสวนบอนสีลูกอีสานนะคะ วันนี้บีก็จะมาแนะนำไม้ใหม่นะคะ ซึ่งเปิดตัวปีที่แล้วนะคะ บีก็เพิ่งทำจำนวนได้เป็นปีนี้นะคะ ก็จะเป็นไม้เหลืองนะคะ ด่างเหลืองสวยมากๆนะคะ ต้นนี้ชื่อว่าเพชรน้ำเอกนะคะ เพชรน้ำเอกก็จะเป็นไม้ของพี่เอกอินดี้นะคะ ซึ่งเป็นสวนที่อยู่ทางชลบุรีของเรานั่นเองนะคะ วันนี้เราจะมี baby มาจำหน่ายด้วยนะคะ แต่ไม่ baby นะ ไซส์ก็คือโตแล้วนะคะ แน่นอนไม้ใหม่ก็อาจจะราคายัง หลักพันอยู่ แต่ว่า บีก็จะมาแบ่งให้ ถ้าเป็นไซส์เล็กก็จะราคา ไม่แพงมากนะคะ แต่ว่าไซส์ใหญ่ก็จะ ค่อนข้างมีราคานิดนึงนะคะ ไม้ตัวนี้นะคะเป็นไม้เหลืองที่มีความแจ่มตรงกระดูกนะคะ กระดูกเขาจะเป็นสีแดงเข้มแล้วก็มีเม็ดแดงนะคะ เห็นไหมคะ เป็นไม้เหลือง ที่ให้ลูกดกให้หน่อดีนะคะ เราเลี้ยงแล้วก็แคะหน่อขายก็ยังได้นะคะ ซึ่งบีจะบอกว่า ต้นนี้เป็นหน่อนะ ไม่ใช่ต้นแม่ เดี๋ยวต้นแม่บีจะขึ้นรูปให้ดูนะ ต้นแม่คือสวยมาก หน่อต้นนี้ก็แบ่งอยู่เหมือนกัน อยู่กระถาง8นิ้วนะคะ อาจจะมี ใบเริ่มจะทิ้งใบแล้วนะ ด้วยความที่เขาแบบด่างเยอะนะคะ เขาก็จะเริ่มทิ้งใบแล้ว ต้นนี้คือด่างดีมากนะคะ แต่ว่าช่วงหน้าหนาวอ่ะสีเขาจะ drop นิดนึง แต่ว่าด่างนะคะ พอมาหน้าร้อนเห็นไหมคะ สีเริ่มกลับมาสวยนะคะ แล้วก็ baby พวกนี้ที่จริงเปลี่ยนกระถาง8นิ้วได้เหมือนกันนะ แต่ว่าบีก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะคะ เนี่ยพวกเนี้ยคือสวยนะคะ เคยออกช่องรัฐวราเหมือนกันนะคะ เคยโปรโมทไปแล้วรอบนึงนะคะ แต่ว่าก็อย่างที่ว่าแหละไม้เหลืองอ่ะ บีจะบอกว่ารอแค่กระแสมาแค่นั้นนะคะ ต้นนี้ก็เริ่มถ้าด่างเยอะๆเขาก็จะเริ่มทิ้งใบนะคะ พวกนี้ แต่ว่าไม่เผือกนะคะ ไม่ได้เผือก เขาเป็นทรงที่ด่างแบบนี้อยู่แล้วนะคะ เห็นไหมคะ ไซส์ baby ก็น่ารักนะ เห็นไหมนี่ไม่ได้ baby มากนะ ไซส์โตแล้วเลี้ยงโตแน่นอนนะคะ ก็ มาแบ่งวันนี้ 6 กระถางนะคะ ประมาณ 6 กระถาง เดี๋ยวไปดูที่ต้นแรกนะคะ ต้นนี้บีแบ่งอยู่เหมือนกันนะ ต้นนี้เป็นหน่ออยู่กระถาง8นิ้ว ต้นนี้บีแบ่งอยู่ที่ 3,600 บาทส่งให้ฟรีนะคะ ดูใบล่าสุด ใบล่าสุดนี้ก็ด่างสวยเหลืองมาเชียวนะคะ นี่ให้ดูนะคะ ให้ดูฟอร์ม นี่นะ 3,600 บาทคุ้มมากอยู่กระถาง8นิ้วส่งตะกร้าให้นะคะ ต้นนี้เลี้ยงแป๊บเดียวให้หน่อนะ บีบอกเลยว่าเลี้ยงแป๊บเดียวให้หน่อ หน่อดกดีเลยนะคะ มาที่กระถางเล็กเราบ้าง ที่จริงต้นเนี้ยบีแนะนำให้เอาไปเปลี่ยนกระถาง 8 นิ้วตั้งแม่นะคะเดี๋ยวให้ดูความด่างสวยๆนะคะ เดี๋ยวค่อยๆไล่ให้ดู คือต้นเนี้ย เขาเป็นหน่อนะคะ เดี๋ยวบีให้ดูเป็นหน่อนะ นี่บีเขียนไว้ว่าหน่อเพชรน้ำเอกนะคะ ก็ ไซส์ใหญ่ทีเดียวนะคะ ถ้าไปเปลี่ยน 6 ก็ใหญ่ ล้นอีกก็ไปเปลี่ยน 8 เลยนะคะ ใบนี้เขาจะทิ้งใบแล้วนะ ขออนุญาตเด็ดทิ้งนะคะ นี่นะคะ ฟอร์มสวยๆใหญ่ๆแบบนี้เลย บีขอที่ราคา 1,850 บาท ส่งให้ฟรีนะคะ นี่ สวยฟอร์มใหญ่แล้วไม่เล็กนะคะ เป็นหน่อด้วยนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ ต่อไปเป็นไซส์นี้ ต้นนี้ก็สวยแต่ว่าอาจจะไม่ได้ด่างเยอะเหมือนต้นนั้น แต่ใบเบี้ยเขาจะทิ้งใบแล้วนะคะ สวยเหมือนกันนะ แต่ว่าต้นนี้บีจะให้ราคาถูกกว่า เพราะด้วยความที่เขาไม่ได้ด่างสวยเหมือนต้นนั้นนะคะ แต่ก็ถามว่าด่างเหลืองมาเต็มใบไหมเต็มเลยนะคะ ใบนี้คือด่างเหลืองมาเต็มเลยนะคะ สวย ต้นนี้จะโตเร็ว เพราะว่าด้วยความที่เขาไม่ได้ด่างเยอะเนาะ ต้นนี้บีขอที่ราคา 1,300 ส่งฟรีนะคะ ต้นนี้ขอ 1,300 ส่งฟรี ไปที่ต้นต่อไปนะคะ ไม้ใหม่ก็ยังจะราคาดีอยู่เหมือนเดิมนะคะ ต้นนี้อย่างเทพเลยนะคะ ด่างเทพเลย อยู่กระถาง4 นิ้วเป็นหน่อเหมือนกัน ต้นเมื่อกี้ก็หน่อนะคะ ต้นนี้ก็หน่อเหมือนกันนะคะ นี่ให้ดู บีเขียนไว้ว่าหน่อนะคะนี่ ต้นนี้ด่างเทพเลย ด่างสวยจึ้งนะ ต้นนี้บีขอที่ราคา 1,800 บาทนะคะ ด่างสวยขนาดนี้ ไซส์โตขนาดนี้นะคะ คุ้มมากเลยเนาะ เอาไปเลี้ยงแป๊บเดียวนี่โอ้ ขึ้นกระถาง8นี่หน่อมา ไม่นานหน่อมาเลยนะคะ เอาไปเก็บดอกก็ได้นะ บีว่าสวยดี ด้วยความที่แสงอะเนาะ แสงมันไม่นี่ บีก็หามุมหาแสงอยู่ นี่นะ ที่จริงมันสวย มันสวยอะ ต้นจริงมันสวยเลยแหละ มันต้องหาแสงตรงไหน แสงอยู่ไหน <laughs> นี่นะ สวยจริงๆ ไม่ได้โกหกนะคะ นี่ อันนี้เดี๋ยวดูก่อนว่าหน่อหรือชิ้นผ่า ต้นนี้จะเป็นชิ้นผ่า แต่บีบอกว่า <laughs> บีผ่าออกมาได้เทพมากนะคะ ต้นนี้ คือมันเหลืองมาทั้ง3ใบเลยอะ แต่ดูใบเบี้ยเขาก็ด่างสวยดีนะ ต้นนี้บีว่าไม่ได้เผือกหรอก เพราะเขาโตอยู่ ด้วยความที่เขาจะมีทั้งด่างเหลืองเต็มใบแบบนี้ แล้วก็ด่างแบบนี้นะคะ ต้นนี้จะแบบว่า ให้ด่างเหลืองมาเยอะนะคะ ต้นนี้บีขอที่ราคาขอคนเลี้ยงเป็นแล้วก็มีตู้อบหน่อยนะคะ แต่ว่าไม่เผือกนะบีว่าต้นนี้ไม่ได้เผือกนะ ขอที่ราคา 850 บาทนะคะสำหรับต้นนี้เดี๋ยวบีหามุมให้ นี่นะ สวยเหมือนกัน ที่จริงสีเหลืองมันจะออกสีแบบครีมครีมไข่ๆนะ เป็นสีครีมสีไข่เลย เดี๋ยวบีหามุมนิดนึงเนี่ย พอมันโดนแดดมันก็จะแบบว่าสวยขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง มันก็จะเป็นสะท้อนแสงเลยนะคะ เอาไปที่ 850 บาทส่งให้ฟรีนะคะ ต้นนี้ โอเค ต้นต่อไป ต้นนี้กำลังจะกางใบนะคะกำลังจะกางใบด่างมาแบบ ไม่ได้แบบว่าด่างเหลืองเต็มใบ แต่ก็ด่างทุกใบด่างมาแบบวากิวก็มีนะคะ ก็ถือว่าจะว่ายังไงอะเดี๋ยวหามุมก่อน ก็ถือว่าด่างดีด่างแบบว่า เลี้ยงง่ายนะคะ ด่างแบบเลี้ยงง่ายไซส์นี้นะ ต้นนี้บีขอที่ราคา ต้นนั้น 850 เนาะ ต้นนี้ขอที่ 690 นะคะ ใครจะรับขอที่ 690 นะคะ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้ไซส์โตมากนะคะ อันนี้คือราคาแบ่งปันจริงๆนะคะ ไม่ให้ต่อแล้วนะคะ บีขายราคาแบ่งปันจริงๆเนาะ ก็ไม่รู้ว่าถ้าเจ้าของไม้มาดูเห็นบีขายราคานี้ก็ไม่รู้เขาจะว่ายังไง แต่ว่าอันนี้บีบอกว่าราคาแบ่งปันจริงๆ เพราะบีก็ซื้อมาครึ่งหมื่นนะ ต้นแม่เขาอ่ะ ก็ไม่ได้ต้นใหญ่นะกว่าจะทำจำนวนได้ ส่วนต้นนี้ด่างเทพอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวขออนุญาตเอาใบเบี้ยทิ้งนะคะ ต้นนี้ก็ด่างเทพ แต่ว่าไม่แน่ใจว่า แต่ใบล่าสุดมันด่างเหลืองเขียวนะ ใบล่าสุดด่างเหลืองเขียวไม่ได้เผือกนะ ต้นนี้แต่อาจจะด่างเยอะไปหน่อยเนาะ อาจจะด่างเยอะไปหน่อยก็ขอคนเลี้ยงเป็นนะ ต้นนี้ขอคนเลี้ยงเป็น แต่ว่าจะให้ราคาแบบ เอาไปเลี้ยงลุ้นเอาว่าจะยังไงนะ จะโตไหม แต่บีถามแต่ถ้าถามบีว่าต้นนี้เทพไหม ต้นนี้เทพเลย เพราะดูใบล่าสุดมันไม่ได้เผือกนะ ต้นนี้จะให้ราคาเท่ากันกับต้นนั้นแหละ ให้ที่ 690 บาท ก็เลือกเอานะ อยากได้ต้นนี้หรือว่าจะเอาต้นนั้นเพชรน้ำเอก แต่กระถางนี้เป็นชิ้นผ่านะ แต่บีบอกเลยว่าถ้าผ่าแล้วได้หน้าเทพแบบนี้แสดงว่ามือนี่แบบเทพอยู่นะ มือแม่นอยู่นะ พี่จะบอกว่ากล้องมันไม่โฟกัสให้บีเลย เนี่ยโฟกัสแล้ว โฟกัสแล้ว สวยจึ้งเลยนะ 690 บาท ส่งให้ฟรีนะ บีจะบอกว่ามีแค่จำนวนแค่นี้นะคะ เดี๋ยวให้ดู อันนี้ 3,600 หน่อใหญ่ 1,850 ต้นนี้ 1,800 ต้นนี้ ต้นนี้ 1,300 นะคะ แล้วก็มาต้นนี้ เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ <laughs> ไปย้อนดูเอานะ ต้นนี้ 850 ต้นนี้ 850 สองต้นนี้ 690 นะคะนี่ อันนี้ราคาแบ่งปันจริงๆนะพี่ ที่จริงมันไม่ราคานี้หรอก ที่จริงสองต้นนี้ก็ต้นละพันนะ บีบอกเลยก็คือบีเอามาให้ทุกคนไปเลี้ยงเป็นไม้ผ่า บีรับมาเป็นมีดแรกเนาะ แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมเอาไปก็จะเป็นมีดสองแล้วนะคะ ก็ถือว่าสวยอีกต้นหนึ่งสำหรับไม้เหลืองบีชอบนะ ที่จริงไม้เหลืองอ่ะบีก็มีต้นนี้แหละ ต้นอื่นบีก็ไม่ค่อยได้สะสม เพราะว่า ด้วยความที่บีว่าต้นนี้มันมีทั้ง กระดูกที่ชัดกระดูกแดงเห็นไหม แล้วก็มีเม็ดแดงแล้วก็ ใบเหลืองก็คือใครที่หาไม้ที่จะไปเก็บดอกทำบอนด่างเหลืองบอนเหลืองในอนาคตบีก็แนะนำเลยนะคะ สวยสวยทุกต้นนะคะ สวยจริงๆนะบีก็เอามาแบ่งปันให้จริงๆนะคะ ใครที่ชอบก็ สั่งเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ 094-241-4563 หรือว่าจะแอดไลน์นะคะ ตามที่ หน้าจอนะคะบีขึ้นให้เป็น Line ID นะคะ แต่ว่าเบอร์โทรบีมันจะแอดไลน์ไม่ได้นะคะ สำหรับปลายทางบีไม่มีนะคะ จะเป็นโอนเงินแล้วก็ส่งให้ทางไปรษณีย์ไทยเท่านั้นนะคะ EMS นะคะ 1-2 วันได้รับนะคะ แพ็คให้อย่างดีนะคะ แพ็คให้อย่างดีนะคะ นี่ถ้าต้นเล็กก็จะครอบแก้วนะคะ ถ้าใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็จะมีแบบมีพวกแบบกันพวกใยสังเคราะห์กันใบหักใบอะไรนะคะ แพ็คอย่างดีนะคะ อุปกรณ์การแพ็คบีนี่แบบโหสุดยอดเลยนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บีด้วยนะคะ แล้วก็อุดหนุนบีได้นะคะ ราคาแบ่งปันแบบนี้ไม่มีบ่อยๆนะคะสำหรับไม้ใหม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ